อ้าว update stock X3 ดีเซลปี 20 เท่าไหร่นะ1,100,000 บาท ยังอยู่ยังอยู่ Civic คันนี้เท่าไหร่เนี่ย180,000ป่ะ นะ180,000สีขาวสวยแต่งสวยเลยเนี่ยแม็กหมึกสวยเลยไหม180,000 อันติดยังอยู่ เท่าไหร่นะคันนี้80,000ป่ะ80,000 80,000ปี 03 80,000นะเปิดของแพง <laughs> แต่ของถูกแล้วก็มี นะอันนี้ถูกมากเลยร้านที่อื่น15อันนี้11แสน1,100,000เองอะถูกมากเลย นี่ยังอยู่อันนี้เท่าไหร่200,000หน่อยๆ เบนซ์ดำนี่เท่าไหร่ดีนะ เบนซ์ดำนี่เท่าไหร่ดี400,000ป่ะ400,000เอาไปเลยนะ400,000เอาไปเลย นะ อันนี้227 27 Fortuner เบนซิน27 27ถูกๆนะ27ซีรีส์7ซีรีส์7ปี10นะครับ4740 Li เบนซินนะเท่าไหร่นะ สรุปมีสรุป เท่าไหร่นะคันนี้600,000 600,000 600,000 E 300เบนซิน800,000นะอันนี้ปี14นะ14นะ แจ๊สยังอยู่เลยเนี่ยแจ๊ส320,000นะ300,000 300,000ก็ขายอ่ะ มาเลยมา300,000ปี14แจ๊สออโต้ สวยๆปี14 300,000ก็ขายปะนะ <laughs> เฮียบอกช่วงนี้รถเต็ม อยากจะโละออก <laughs> นะมาดูกันได้ผ่อนได้ผ่อนได้ แคมรี่เท่าไหร่ดาว 80,000นะ ผ่อนต่อ 200,000 กว่าบาท ปี15นะเนี่ย มาดูกันได้มาดูกันได้ อันนี้200,000 กว่าบาทป่ะใช่ไหม200,000 กว่าบาท ถูก XV 200,000 กว่าบาท เก็บงานเรียบร้อย พร้อมใช้โฟล์ก850,000สีดำมีคันเดียวในเว็บเลยเนี่ยใครโดนสีดำเนี่ยใครชอบสีดำมาเลย ML เหลือ99 990,000 บาท นะถูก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  โละสต็อกหมดละช่วงนี้ นะเอารถไปเที่ยวปีใหม่กัน นะ ฟอร์ดเท่าไหร่นะ แสนเท่าไหร่นะฟอร์ดนี่แสนเท่าไหร่นะลืมละ150,000ป่ะ150,000 150,000อันติดมีหลายคันเลยเนี่ยอันติดเนี่ยแสน คันนี้เท่าไหร่ดีเนี่ย อันติดมีหลายคันเลยอันนี้เท่าไหร่180,000ป่ะ อันนี้ เบนซ์ขาวเบนซ์ขาวดีเซลล้วน นะครับดีเซลล้วนดำก็ดีเซลล้วน850,000ตั้ง2คัน นะครับคันละ850,000นะ คูเป้เท่าไหร่ คูเป้นี่เท่าไหร่นะ690,000 68ก็ขายปะ67ก็ขายแล้ว คันนี้เท่าไหร่200,000กว่าบาท200,000กว่าบาทมาดูกันได้ คันนี้ก็200,000กว่าบาท ตอนนี้200,000 200,000ต้นก็ต้องขายแล้ว <laughs> มาดูกันได้นะ ทุนเกือบ300,000นะ <laughs> สองต้นก็ต้องขายคันนี้ก็2ต้นเนี่ย มันได้เชนปี08ป่ะผ่อนได้ด้วยนะเนี่ย2ต้นน่ะ2 2 3 2 4มาเนี่ยขายเลยขายแล้ว อันนี้แสนอันนี้ไม่ถึง200,000 180,000ป่ะ ถูก อันนี้เท่าไหร่ ขับ4นะเนี่ย3.2ขับ4เนี่ย Wildtrak สีส้มด้วย เมื่อก่อนขายดี มากเลย16ตัวนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย600,000หรอ600,000ก็ต้องขายแล้วเนี่ย600,000ก็ต้องขายแล้วสีส้มออโต้ขับ4นะ สีแดง300,000หน่อยๆก็ขายแล้วเนี่ยคันเนี้ย300,000กว่าๆ33อะขายป่ะ ออโต้นะสีแดงออโต้4ประตู สวยๆอันนี้200,000กว่าบาท มาดูกันได้ คันนี้จะขายดีไหม <laughs> คันนี้ขัดไฟมาสวยเลยไหม คันนี้ขายได้นะพูดถึงอะ ตู้รถตู้คนนี้คน ใช้งานสูงมากเลยอะคนจะซื้อสายเยอะมากเลย นะ BM แสนกว่าบาท 160,000วะ ไฟยก 160,000 160,000ก็ขายแล้วนะ รถมันเยอะ คันนี้เหรอคันนี้ 7-8 หมื่น 60,000ก็ขายมั้งเนี่ย <laughs> มาใครอยากได้มาเอานะ60,000 60,000ก็ขายแล้ว รถมันเยอะไง อันติส 150,000มี2คัน 1.8 แล้วเนี่ย 1.8 ดูโอนะ 150,000มี2คันนะ ติดแก๊สคันไม่ติดคันหนึ่ง นะ มี2คัน คันนี้มาใหม่ อีโคสปอร์ตมาใหม่ 150,000เอ้ย 160,000 160,000ปี15 160,000ปี15ผ่อนได้นะ คันนี้ก็ สีดำติดแก๊ส เท่าไหร่นะ 150,000ปี 10 ปี 10 11ประมาณนี้แหละ อันนี้อะไรอ่ะ180,000ก็ขายแล้วนะ180,000คันนี้150,000เลยอ่ะ150,000ขายเลยไฟกลม ไฟกลมสีดำหล่อๆแม็กแท้ด้วยมั้งเนี่ยแม็กแท้ด้วย อันนี้190,000สวยไหม190,000สีส้มสีส้มยัง170,000อยู่เลยเนี่ย <laughs> สีส้มยัง170,000อยู่เลยเนี่ย ผ่อนได้ด้วยนะสีส้ม มาใหม่สีเทา150,000เอ้ย160,000ตากลมตากลมคันนี้เท่าไหร่นะคันนี้200,000กว่าบาท29,000นะ แจ๊สส้มนี่เท่าไหร่เนี่ยอยู่นานมากเลยเนี่ยแจ๊สส้ม ทุน200,000กว่านะขายเท่าไหร่220,000ป่ะเอาไหม อันนี้ก็ ทุน200,000เหมือนกันเนี่ย <laughs> จะขายเท่าไหร่ดีวะ200,000ก็ต้องขายแล้วป่ะ180,000ก็ต้องขายแล้วป่ะ วันโวยังอยู่เนี่ยวันโวนี่เท่าไหร่190,000แสนโววันโว190,000นะมาดูกันได้190,000เฟียต้าแดงเฟียต้าแดงนี่แสนกับ150,000ก็ขายแล้วนะ150,000ก็ขายแล้ว